สวัสดีครับก็นะครับก็ฝากติดตามช่องนะครับ สำหรับท่านที่ <coughs> เข้ามาที่ช่องนะครับ Chaiveewan ก็ เปิด playlist นะ แล้วก็ playlist ที่ เกี่ยวกับ Auto cad มีอยู่หลายชุด ผมแยกให้เป็นชุดๆให้แล้วก็มีชุดรวมนะ ตอนนี้ก็น่าจะมีเป็น100คลิปนะ สำหรับ Auto cad มีตั้งแต่ พื้นฐานยัน ยากๆนะครับ สำหรับท่านไหนที่เพิ่งเข้ามา ตอนนี้ผมเพิ่มตัว ชุดวิดีโอพื้นฐานนะประมาณสัก 2-3 ชุด เพื่อ กระจาย วิธีการเนี่ย สำหรับท่านไหนที่ไม่เข้าใจจะได้มีทางเลือกนะในการเข้า มาฝึกนะ ชุดแรกอาจจะไม่เข้าใจไปดูชุด 2 3 ได้ ส่วนพอทำได้แล้วนะครับ ก็เข้าไปเขียนแบบยาวๆได้ตาม ออกแบบตู้หรืออาคารได้นะก็ มี ให้ดูต่อ นะก็ เบื้องต้นก็ฝากกด ติดตามนะครับแล้วก็กระดิ่งนะแล้วเดี๋ยวท่านจะได้รับข้อมูลอัปเดตวิดีโอชุดสอนใหม่ โอเคนะครับ
ทำยังไง
ตรงนี้นะครับ ติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับตอนนี้จะเป็นตัว EP ตัวพื้นฐานนะครับโทนทั่วไป <coughs> ถึงตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ ท่านไหนที่ เพิ่งเข้ามานะครับ <coughs> เบื้องต้นนะตัวที่ ตั้ง เข้าไปตั้งตรงนี้นะครับ Select all เราก็กดโอเคครับจะได้เหมือนของผมนะ คลิกขวานะครับ Option นะ แล้วก็ นี้เลื่อนมา100นะครับ แล้วก็ดับ ตรงนี้ไว้ตรงกลางๆตรงนี้ตรงกลางๆนะครับ ไซส์ของ ตัวลูกศรนะ ตัวนี้ก็กลางกลางนะครับ จะได้ เอาไว้กะระยะง่ายๆนะครับ กดเสร็จ apply แล้วโอเคนะครับ ต่อไปเราจะมา ทำตัว Switch Selector นะ ตัว เขาเรียกว่า3จังหวะนะครับ เราก็เนี่ย ก็ลงมานะครับ กลางเป็นออฟนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นแมนนวล เราใช้ คำสั่ง mirror นะครับ ตัวนี้ หายไป ถ้าหายไปมันจะเป็นอย่างนี้ผมจะกะตรงนี้ไม่ได้ ปึ๊บ เย็ดครับ โทษที สักทีครับ เสร็จแล้ว โอเค จุดนี้นะครับ เลื่อนมุมเข้าไปนะครับ30ก็เป็น25โทษที ต้องไปติดลบนะ ลบ20โอเคนะ น้อยไปหน่อยบวกอีกสัก10องศา ตรงกลางคลิกคลิกคลิกขวาแล้วมันก็จะขึ้นให้เราเริ่มจุด first นะ โอเคนะ ถ้ามันยังกว้างไปก็เอาเข้าอีกหน่อย ลบอีกสัก โทษที คลิกแล้วก็เลือก center นะ5แล้วกัน5นะครับก็ได้แบบนี้ ได้แล้วกันนะครับ แล้วก็พิมพ์ ตัวอักษรนะไม่ต้อง พยายามอย่าไปพิมพ์ใหม่นะ เพราะว่าจะเสียเวลาในการตั้งค่าหลายอย่าง MAN นะ N ตัวที่ คลิกขวา แคปออก ตรงนี้จะเป็น off คลิกตรงว่างๆครับออก space bar ฝั่งนี้เป็น manual เป็น auto นะ โอเคจบ manual auto นะครับ แล้วก็ ใส่ตัวที่เป็นสัญลักษณ์ของ ตัว selector นะก็คือตัวลูกบิด แบบนี้เรียกว่าบิดแล้วล็อกนะ ผมใช้ตัวนี้เป็น reference นะ จะได้ตรงกลางเป๊ะนะ ลากขึ้นมา copy นะเสร็จ ตัว S นะครับลากเข้ามา S switch นะ move M นะครับใช้คำสั่งคีย์ลัดได้ เสร็จแล้ว นะครับพอเขียนเสร็จแล้วก็ ง่ายๆครับเวิร์บจิ้มบล็อกนะครับ กรุ๊ปนี่ กรุ๊ปหรือใช้คำสั่งบล็อกได้นะบล็อกก็บล็อกได้ บล็อก อย่างนี้นะ BLOCK นะ เห็นแล้ว ตั้งชื่อนะ SW3T มันก็จะเป็นตัวนี้ reference block นะ โอเคแค่แท็บออกนะครับก็ ไม่ยากนะ เสร็จแล้วก็ move มานะครับจับ ทิมออกไป นะครับ ได้ละก็เขียน overload เส้นเป็นเส้นปะต้องมาเป็นตรงนี้นะให้มันเป็น by layer บางคนไม่รู้ว่าเปลี่ยนเส้นตรงไหนนะอยู่ตรงนี้โหลดเพิ่มก็ตรงนี้นะครับโหลด กดโหลดนะครับ เอามาไหนมาใช้มีเส้นเยอะแยะนะ นี่ที่เขาแถมมาให้นะ ไม่ได้เอาลงไปเพิ่ม ก็จะกดโหลดก็สมมติ ไปกดโหลดตรงนี้ก็กดโอเคมันจะขึ้นมา เนี่ยเดี๋ยวนี่แหละ3 5โหลดนี่มาแล้วใช่ไหม กดโอเคมันก็จะมาเข้าอยู่ใน playlist ให้เราเลือกนะนี่ มันใช้เส้นไหนแปลกๆมันก็เลือก ไปนะครับ by layer แก้แบบ ตรงนี้ผมก็ กดตรงนี้มานะ พิมพ์ นี้ผมใช้นาฬิกา นาฬิกาก็เป็น time 1 นาที นาฬิกาเป็นเราจะปิดเปิด auto ก็เป็นนาฬิกาตั้งเวลา ดิจิตอลเป็น pin เข็มธรรมดาแล้วก็ว่า ทีนี้ ผมจะลอกไปเนี้ย overload ungroup ไปเมื่อกี้เราใช้คำสั่ง group ungroup ถ้าเป็นระเบิดก็ใช้กับบล็อก พิมพ์นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้ overload overload ก็สัญลักษณ์เป็น thermal นะ ไม่เรื่อย ปึ๊บ จบนะครับ เปลี่ยนสีก็ได้นะครับ โอ้เราก็เป็น overload นะ O L ตัวที่1ก็ตัว1ใส่ไปอย่างนี้ ไปนะครับเป็น คอย ก็1 ต่อ 2นะ โอเค รหัสมันก็ K1 นะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนิดนึง จบหนึ่งแถวนะครับ นี่เป็นหลอดไฟนะ คลิกเลือกนะ rotate 45ครับพิมพ์ไป move มันครับ ตรงนี้เป็นปกติเปิดนะ เอียงนะตัวที line L Enter TR ทีมนะครับ Copy CO ไป timer นะ ที่หนึ่ง โอเค เสร็จนะครับ ทีนี้ใส่ชื่อเข้าไป เก็บ detail หน่อย F L -1ก็ได้นะครับ fill line หรือจะเป็น fill control ก็ fill C ตอนนี้ตรงตัวดีกว่า F C โอเคนะครับได้ ประมาณนี้แล้วนะครับ ทีหนึ่งก็จะตรงนี้ ตัวนี้ on เป็น digital timer โอเคครับ นี้ไว้ก่อนแค่นี้